สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 3 เมษายน 2567 ตอนนี้เป็นตอนที่ 107 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง เรื่องสิ่งสั่ว วิธีการหาสิ่งสั่วในดวง และความหมายของสิ่งสั่วในดวงต่อนะครับ อันนี้เป็นดวงผู้ชายนะครับ ปีเกิดแกปีเกิดกุ้ยจี เดือนเกิดกะอิงวันเกิดแกอิงเวลาเกิดหยิมโง่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวย่อของจับซิงที่เขากำกับไว้นะครับเป็นตัวย่อนี่คือเจียซิงนี่คือเพียงใช้นะครับของดิถีวันนะครับ นี่คือเสียกัวนี่คือเจียกัวนี่คือเพียงใช้เพียงใช้ อันนี้คือชิกสัวนะครับอันนี้คือสิ่งสัวนะครับสองตัวเรียกว่าเกียบสัว ทั้งคู่นะครับ ดิถีวันเป็นแกคือธาตุทองปีเกิดเป็นจี นี่ครับดิถีวันธาตุทอง คือเป็นแกนะครับ ปีเกิดเป็นจีเดือนเกิดเป็นอิง อยู่ในภพหรือตำแหน่งที่เกี่ยวกับอาชีพ อันนี้นะครับและวันเกิดก็เป็นอิงเหมือนกันนี่ครับ อยู่ในภพหรือตำแหน่งที่เกี่ยวกับคู่ครอง นี่ครับ อิงทั้งสองตัวเป็นเกียบสัวนี่ครับเป็นเกียบสัว อยู่ใน ภพหรือตำแหน่งที่เกี่ยวกับอาชีพและคู่ครองเกียบสัวเป็นดาวไม่ดีอยู่ที่ภพหรือตำแหน่งไหนก็จะให้โทษกับภพหรือตำแหน่ง นั้นดิถีวันเป็นตัวแกนี่ครับ ธาตุทอง เกิดอยู่ที่เดือนอิงคือธาตุไม้ ธาตุทองต้องออกแรงไปพิฆาตธาตุไม้ทำให้ธาตุทองไม่มีกำลังราศีล่างยังมีตัวจีคือธาตุไฟกับ ตัวโง่คือธาตุไฟ เนี่ยราศีล่างยังมีตัวจีนะครับคือธาตุไฟ กับตัวโง่คือธาตุไฟเหมือนกันนี่ครับ ธาตุไฟทั้งสองตัวพิฆาตธาตุทองอีกด้วย ไฟพิฆาตทองครับ ทำให้ตัวแกคือธาตุทอง ไม่มีกำลังดิถีวันอ่อนฉะนั้นต้องเสริมด้วยธาตุดินกับธาตุทองเพื่อให้ดิถีวันมีกำลังให้เกิดความสมดุล เดือนเกิดเป็นอิงนะครับเดือนเกิดเป็นอิง อยู่ในภพหรือตำแหน่งที่เกี่ยวอาชีพเจ้านายและตัวอิงยังเป็นเพียงใช้ และเป็นเกียบสัวนี่ครับเพียงใช้เกียบสัวนะครับ ด้วยแสดงว่าคนนี้ทำงานแล้วจะมีปัญหากับเจ้านายทำงานมีอุปสรรคเรื่องงานบ่อย วันเกิดเป็นอิง เนี่ยวันเกิดเป็นอิง เหมือนกัน อยู่ในภพหรือตำแหน่งที่เกี่ยวคู่ครอง และตัวอิงยังเป็นเพียงใช้ และเป็นเก็บสัว ด้วย เนี่ยเป็นเพียงใช้กับเก็บสัว เพียงใช้ยังหมายถึงภรรยาเก็บสัวยังเป็นดาวไม่ดี คนนี้ไปจีบผู้หญิงที่ไหน มักจะมีอุปสรรคเรื่องความรัก หาความรักที่แท้ไม่ได้มีรักเมื่อไหร่มีทุกข์เมื่อนั้น เพราะอิงกับโง่ฮะ ปัวซาฮะ อิงกับโง่นะครับ ปัวซาฮะกันเป็นไฟ ไฟพิฆาตทองฉะนั้นตัวอิงเป็นธาตุที่ให้โทษ อยู่ในภพหรือตำแหน่งที่เกี่ยวกับคู่ครองกับอาชีพเป็นเพียงใช้ ก็หมายถึงภรรยาแสดงว่าคนนี้มักมีอุปสรรคเรื่องการงานมีอุปสรรคเรื่องความรักด้วย เอาจับซิงผสมสิ่งสัวมาทายนะครับ ดวงต่อไปนะครับเป็นดวงผู้หญิงนะครับเนี่ยตัวนึ่งตัวนี้ ปีเกิดกุ้ยอิ่ว เดือนเกิดก้าอิง วันเกิดก้าอิง เวลาเกิดเต็งเบ้า อันนี้คือเสียกัวอันนี้คือปีโกยธาตุเดียวกันนะครับ ธาตุเดียวกันดิถีวันนะครับเรียกปีโกยคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่106นะครับ สัญลักษณ์ตัวนี้ผมพูดผิดไปนะครับ ต้องปีโกยนะครับไม่ใช่เจี้ยอิงนะครับ นี่ปีโกยอันนี้คือเจี้ยอิงนะครับ ของดิถีวันนะครับ อันนี้ก็ ปีเกียบหรือเกียบชัยนะครับเรียกได้สองอย่างบางคนเรียกปีเกียบบางคนเรียกเกียบชัย อันนี้คือปีโกยครับเป็นธาตุเดียวกับดิถีวันนะครับปีเกียบปีโกยนะครับ นี่ก็ปีโกยนะครับบางคนเรียกปีเกย อันนี้เป็นเจี๊ยกัวนะครับของดิถีวันนี่อันนี้ก็ เกียบสัวนะครับสองตัวนี้ ดิถีวันเป็นกะคือธาตุไม้นะครับเนี่ย ปีเกิดเป็นอิ่วเนี่ยครับ เดือนเกิดเป็นอิงนี่ครับ อยู่ในภพหรือตำแหน่งที่เกี่ยวกับอาชีพ และวันเกิดก็เป็นอิงเนี่ยวันเกิดเป็นอิง เหมือนกันอยู่ในภพตำแหน่งของเกี่ยวกับคู่ครอง ตัวอิงทั้งสองตัวเป็นเกียบสัวเนี่ย เป็นเกียบสัวนะครับ อยู่ใน ภพหรือตำแหน่งเกี่ยวกับอาชีพและคู่ครองเกียบสัวเป็นดาวไม่ดี อยู่ที่ภพไหนหรือตำแหน่งไหนก็จะให้โทษกับภพ หรือตำแหน่งนั้นดิถีวันเป็นตัวกะ เนี่ยคือธาตุไม้เกิดอยู่ที่เดือนอิงคือธาตุไม้ ธาตุไม้เป็นธาตุเดียวกันกับดิถีวันวันเกิด เป็นอิง เนี่ยวันเกิดเป็นอิง คือธาตุไม้และเวลาเกิดเป็นเบ้านี่ครับ คือธาตุไม้เหมือนกันธาตุไม้เป็นธาตุเดียวกันกับดิถีวันเดือนเกิด ยังมีตัวกะคือธาตุไม้อยู่อีกหนึ่งตัวเนี่ย และตัวกุยคือธาตุน้ำอีกหนึ่งตัวเนี่ย ธาตุไม้เป็นธาตุเดียวกันกับดิถีวันและธาตุน้ำให้กำเนิดธาตุไม้ดิถีวัน ได้รับการส่งเสริมจากเดือนเกิดได้รับการส่งเสริมจากราศีล่างและได้รับการส่งเสริมจากราศีบนด้วยทำให้ดิถีวันแข็ง และตัวอิงยังเป็นเจ็บสัว แล้วก็เป็นลกด้วยนะครับเนี่ยตัวนี้ตัวลกนะครับ เป็นสิ่งสัวเหมือนกันนะครับเป็นทั้งลกเป็นทั้งเจ็บสัวนะครับ อีกด้วยยังอยู่ในภพหรือตำแหน่งที่เกี่ยวกับคู่ครอง คนนี้เป็นม่ายตั้งแต่ยังสาวๆเพราะภพ หรือตำแหน่ง ที่เกี่ยวกับคู่ครองมีเก็บสัวและดิถีวันแข็งมากอีกด้วย ธาตุไม้แข็งมากคนนี้เป็นไม้เพราะตัวอิ่วเป็นธาตุทองเนี่ยตัวอิ่วเป็นธาตุทอง ธาตุทองพิฆาต ธาตุไม้ตัวอิ่วเป็นเจี้ยกัว เจี้ยกัวผู้หญิงหมายถึงสามีนอกจากนี้ ตัวอิ่วนอกจากนี้ตัวอิ่วยังแฝงด้วย ตัวซิง ตัวซิงคือธาตุทอง ที่มีกำลังอ่อนมาก ธาตุทองอ่อนมาชงปะทะกับธาตุไม้ที่แข็งมากไม้แข็งทำให้ทองหัก และธาตุทองยังไปให้กำเนิดธาตุน้ำคือตัวกุยอีก ทำให้ธาตุทองยิ่งอ่อนแรง ทำให้ตัวอิ่วคือธาตุทองอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ก็คือไม่มีสามีสามีจากเจ้าชะตาไปตั้งแต่เจ้าชะตายังเป็นสาวสาเหตุที่หนึ่ง ดาวแห่งสามีอ่อนมากไม่มีกำลังสาเหตุที่สองดาวร้ายไปอยู่ในภพหรือตำแหน่งที่เกี่ยวกับคู่ครอง ถึงได้เป็นม่ายตั้งแต่ตอนสาวๆดวงชะตาผู้หญิงถ้าดวงแข็งมักจะอาภัพสามีในดวงชะตาผู้หญิงธาตุที่มาพิฆาตดิถีวันก็คือสามี ธาตุที่มาพิฆาตธาตุไม้คือธาตุทอง ธาตุทองไม่มีกำลังเลย เอาจับซิงผสมกับสิ่งสัวมาทำนาย วันนี้เราก็มาดูนะครับ <coughs> นี่ วิธีการหาคงวงในดวงครับ คงวงนี่ก็เป็นสิ่งสัวตัวหนึ่งครับ ที่สินแสบางคนก็เอาไปใช้ดูดวงเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะต้องเอาไปใช้ในวิชาอี้จิงเสี่ยงทายนี่เขาต้องใช้นะครับ คงวงตัวนี้ เขาจะเสี่ยงทายว่า ตัวหลักไอตัว ตัวข่วยตัวไหนที่ไปตกคงบวงอะไรเนี่ย ถือว่าไม่ดีแต่ว่า ถ้าเป็นดวงจีนนี่บางคนก็เอาไปใช้บางคนก็ไม่ใช้ครับ วิธีการหาคงบวงนะครับ <coughs> นี่กะจื้อ <coughs> อิกทิวเรียงตามเบอร์นี่นะครับ เรียงมาปั๊บพวกนี้นะครับถ้าเป็นกะจื้ออิกทิวเปียอิงเต็งเบ้าโบซิงอะไรพวกนี้ลงมาเนี่ย แล้วถ้าในดวงราศีล่างมีสุกหรือมีไหนะครับ จะมีตัวเดียวหรือสองตัวได้ก็คือตกคงบวงนะครับตัวนั้นนะครับ ตัวราศีล่างจะตกคงวงตกคงวงนี่เป็นเฉพาะราศีล่างครับ ราศีบนไม่มีการตกคงวงครับ อันนี้เหมือนกันนะครับกะสุกอีกไห เปียจื้อเต็งทิ่วเนี่ยโบอิงพวกนี้ ถ้าในดวง เป็นพวกนี้ ละถ้าเจอราศีล่างในดวง มีซิมหรือมีอิ่วก็ตัวซิมตัวอิ่วเนี่ยจะตกคงวงนะครับ ความหมายของคงวงก็เป็นอย่างนี้นะครับ คงวงนะครับ เทียบได้จากฐานปีและฐานวันครับเขาเทียบต้องเทียบสองอย่างเลยนะครับ จะเขียนคงจะตกคงวงต้องดูทั้งสองฐานเลยนะครับ ถ้าฐานปีเนี่ยเราก็มาเทียบหาคงวงที่ฐาน วัน ราศีล่างอย่างเดียวนะครับ อันนี้วิธีหาฐานปีสมมติปีเกิดคนไหนปีเกิดกะจื้อนะครับ ถ้าในดวงราศีล่างนะครับ มีสุกหรือมีไหครับ ตัวใดตัวหนึ่งหรือสองตัวได้ก็คือ จะตกคงวงตัวสุกกับตัวหายตกคงวงนะครับทำให้ เนี่ยแล้ว ถ้าคนเกิดปีเปียอิงนะครับ ในดวงราศีล่างมีสุกหรือมีไห ก็เรียกว่าสุกตกคงวงไหตกคงวงนะครับ นี่เหมือนกันนะครับเต็งเบ้าก็เหมือนกันนะครับดูที่ สุกกับไหแล้ว ว่ามีในดวงไหมครับถ้ามีก็ตัวสุกตัวไหจะตกคงวงครับ เนี่ยไอ้นี่ก็เหมือนกันนะดูลักษณะแบบเดียวกันนะครับ เนี่ยปีเกิดจะตกคงวง ตัวซิมตัวอิ่วตกคงวงนะครับเนี่ยถ้าดูจากฐานปีเทียบหาก่อนนะครับ เทียบหาที่ฐานวันนะครับ ถ้าเอาปีมาเทียบเนี่ยเราต้องดูว่าฐานวันนะครับ ว่ามีฐานวันราศีล่างตกคงวงไหมครับ คราวนี้ต้องดูฐานวันตรงนี้ด้วยอีกตัวนะครับต้องดูคู่กันนะครับฐานปีฐานวัน ถ้าดูฐานวันเนี่ยมาเทียบหาคงวง ที่อีก3ฐานคือฐานปีราศีล่างกับ ฐานเดือนราศีล่างกับฐานเวลาราศีล่างนะครับ อันนี้นะครับ ฐานวันนะครับ ก็เหมือนกันนะเป็นวันกะจื้อเมื่อกี้เป็นวันเป็นปีกะจื้อนะครับ ที่เราเทียบหาไปครั้งหนึ่งนะครับต่อไปเทียบหาฐานวันถ้าฐานวันเป็น กะจื้อ ในดวงปีเกิดเดือนเกิดเวลาเกิดราศีล่างมีสุขกับไหก็ตกธงวงนะครับ สุขตกคงวงไหตกคงวงนะครับเนี่ย วันอิกทิวก็เหมือนกันนะครับ ถ้ามีสุขมีสุขมีไหก็สุขตกคงวงไหตกคงวง เต็งเบ้านี่เหมือนกันนะครับเปียอิงเนี่ยมันจะเป็นแนวช่องเข้านะครับ วันกะสุขก็เหมือนกันนะครับ ตกคงวงตัวซิมตกคงวงตัวอิ่วตกคงวงแล้วถ้าวันอีกไห ถ้าในดวงมีซิม ก็จะตัวซิมจะตกคงวงตัวอิ่วก็ตกคงวงนะครับ อันนี้วิธีการหาต้องหาทั้งสองฐานปีทั้งฐานปีเกิดกับฐานวันเกิดด้วยกันนะครับคู่กันไปนะครับ คราวนี้เขาบอกว่า ถ้าตรงกับฐานไหนดาวไหน ดาวไหนคือหมายถึงจับซิงครับ อาภัพเรื่องสิ่งนั้น ฐานไหนเจอคงวงจะไม่มีกำลังและจะส่งผลในทางที่ไม่ดีเช่น ฐานปีไม่มีมรดกจากพ่อแม่ ถ้าฐานปีราศีล่างตกคงวงนะครับ ไม่มีมรดกจากพ่อแม่พัดพรากจากถิ่นเกิดไปอยู่ที่อื่น ถ้าฐานเดือนราศีล่างตกคงวงอาภัพเรื่องเจ้านายเจ้านายไม่ให้การสนับสนุนอาชีพไม่มั่นคง ถ้าฐานวันราศีล่างตกคงวงอาภัพเรื่องคู่ขนาดมั่นแล้วยังถอนหน้ามั่นได้ในภายหลัง ถ้าฐานเวลาตกคงวงราศีล่างครับตกคงวงอาภัพเรื่องบริวารลูกน้องไม่ให้ความร่วมมือมีปัญหาเรื่องลูก หมายเหตุฐานใดมีคงวงถ้าเจอฮะนะครับ ถ้าเจอฮะแก้คงวงได้นะครับ ฮะหรือการภาคีนะครับ ไม่ว่าฮะแบบไหนภาคีแบบไหนจะเป็น หลักฮะ จะเป็นหลักฮะซาฮะ ไม่เกี่ยวราศีบนนะครับ ราศีบนไม่เกี่ยวนะครับนี่เฉพาะราศีล่างนะครับพูดถึงราศีล่าง คงวงนี่เกี่ยวราศีล่างครับไม่เกี่ยวราศีบนนะครับ เขาบอกถ้าเจอฮะหมายถึงราศีล่างนะ มีการฮะกับตัวคงวงครับแก้คงวงได้ คงวงมีความหมายคือว่างเปล่าหรือไม่มีกำลัง สมมติว่าเจ้าชะตาเกิดปีกะโง่คงวงของปีกะโง่คือซิงกับฉีนี่ครับคงวงของปีกะโง่ นี่ครับ คือซิงกับจีนี่ครับซิงตกคงวงจีตกคงวงถ้าในดวงมีนะครับ สมมุติว่าเจ้าชะตาเกิดวันโบจื้อ คงวงของวันโบจื้อคือโง่กับบีนะพูดถึงวันนะครับโบจื้อ นี่ครับคงวงก็คือโง่กับบีนะครับ ตรงโง่จะตกคงวงตัวบีตกคงวงนะครับ ในราศีล่างนะครับ นี่ครับตัวอย่างนะครับผมจะยกตัวอย่าง ดวงที่ว่ามีการตกคงวงนะครับ อย่างตอนแรกเราต้องดูฐานปีก่อนนะครับ ฐานปีเกิดโบสุกนะครับ โบสุกถ้าเราเทียบดูตารางนะครับโบสุกคงวงมันคือซิงกับจีนะครับ โบสุกคงวงคือซิงกับจีคราวนี้ในดวงนี้มันมีซิงอยู่นะครับ ไม่ใช่มันต้องดูที่ฐานวันถ้าฐานปีเทียบ ฐานปีถ้าเราจะดูคงวงเราดูได้แค่กับฐานวันอย่างเดียวนะครับ ดูได้แค่ฐานวันอย่างเดียวปรากฏว่า ฐานวันมันไม่มีครับ โบสุกนี่ ตกคงวงคือซิงกับจี คราวนี้ฐานวันมันเป็นเบ้ามันไม่ซิงหรือจีครับมันแต่ตัวนี้ไม่ตกคงวงครับคราวนี้เราก็มาดูฐานวันมาเทียบหาฐานปีเดือนเวลานะครับ วันเต็งเบ้านะครับ วันเต็งเบ้าคงวงมันคือสุข กับไหนะครับ เต็งเบ้าคงวงคือสุขกับไห อันนี้ก็สุขอยู่ที่ฐานปีนะครับ คือมันเทียบฐานปีฐานเดือนฐานเวลานะครับถ้าเราหาคงวงจากวันนะครับ บอกว่าสุกนี่เป็นคงวงตัวนี้เป็นคงวงนะครับแต่ผมไม่ได้เขียนกำกับไว้นะครับ โบสุกก็คือ โบสุกนี่ถ้าฐานปีมาเทียบก็เทียบได้กับฐานวันแค่นั้นเองเทียบกับเดือนกับวันเวลาไม่ได้แต่ฐานวันเนี่ย หาคงวงเราเทียบหาวันเนี่ยนะจากวันนะครับต้อง หาที่ปีเดือนเวลานะครับ จำได้นะครับ ถ้าเราจะ หาคงวงจากฐานปีเราก็เทียบได้จากแค่วันอย่างเดียวนะครับ เดือนเวลานี่ไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวถัดไปนะครับ ปีเกิดซิงจีนะครับ อันนี้หมายถึงว่าผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้เหมือนกันนะครับ มันก็หาคงวงแบบเดียวกันนะครับ ปีซิงจีคงวงคือซิมกับอิ่วนะครับ ซิมกับอิ่วนี่ฐานวันมันไม่มีซิมกับอิ่วนะครับก็แต่ละนี่ไม่ตกคงวงครับ ตอนนี้เรามาหาฐานวันเทียบหาคงวงนะครับซิงไหนะครับ สิงหายคงม้วงคืออิงกับเบ้านะครับ ปรากฏว่าคือเราก็มาเทียบหาปีเดือนเวลาปรากฏว่าเวลานี้ตัวอิงนี่เป็นตกคงม้วงนะครับ ถ้าเทียบกับฐานวันนะครับตัวอิงนี่ตกคงม้วงนะครับ ตัวเบ้าในนี้ไม่มีครับมีอิงกับเบ้า เพราะว่าอันนี้มีตกคงวงตัวหนึ่งนะครับ ดวงต่อไปนะครับ ปีเกิดหยิมอิงนะครับ เรามาเทียบหาคงวงที่วันนะครับ ปีเกิด หยิมอิง คงวงคือซิงกับจีนะครับ จีมันอยู่ตรงเวลาไม่ได้ครับถ้าเรา หาจากปีเกิดเราต้อง ถ้าเราเทียบจากปีเกิดต้องหาได้แค่ฐานวันอย่างเดียวนะครับ ฐานเดือนฐานเวลานี่หาไม่ได้นะครับ ถึงมันจะมีก็ไม่นับนะครับ เราบอกว่าหยิมอิงเนี่ยตกคงวง ที่ซิงกับจีเนี่ยฐานวันมันเป็นสุกนะครับแสดงว่า ตัวสุกไม่ตกคงวงคราวนี้เราก็มาเทียบหาฐานวันนะครับ ฐานวันที่เป็นแกสุกหาคงวง ของปีเดือนกับเวลานะครับ แกสุกนี่คงวงคืออิงกับเบ้านะครับ เราบอกว่า ตัวอิงนี่ตกคงวงนะครับถ้าใช้แกสุกมาเทียบหาคงวงครับ คงวงคืออิงกับเบ้าคราวนี้มันเบ้าไม่มีมีแต่อิง ถ้าตัวนี้ตกคงวงเหมือนกันนะครับ วิธีการหาแต่ผมไม่ได้เขียนคงภาษาจีนคงวงไว้ ต้องเขียนกำกับ เอาเองนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ